MSC Divina
Yep. That's it.
ตอนนี้อยู่ที่ MSC Ship Cruise MSC Cruise เดี๋ยวเราไปสำรวจกันว่าบนเรือเนี้ย เรือใหญ่ๆ อันเนี้ยมีอะไรบ้าง แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ มาเที่ยวล่องเรือ เดี๋ยวไปดูกัน เราอยู่ชั้น 13 อันนี้คือทางเดิน 131
We're going the wrong way.
อันนี้ห้องพักของเรานะคะ เราจองห้องที่มีระเบียง ไว้ชมวิวด้านนอกด้วย ตอนนี้ก็รอ ออกเดินทาง อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกับห้องอาบน้ำ ทางเข้าในส่วนของฟิตเนส ก็จะมีห้องออกกำลังกาย โยคะ and สปา เรือจะมีสระว่ายน้ำ 3 จุดนะคะ Indoor 1 แล้วก็ Outdoor 2 ค่ะ สระตรงนี้ไม่มีคนเลย We have Formula One cars. รถแข่ง F1 ปีไหนอะ What year? No. เข้ามาในพื้นที่คาสิโนแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาปูเตียงให้ใหม่มาทำความสะอาดห้องใหม่ อันนี้เราไม่ได้ร้องขอเนาะแต่ว่าเขาอะมาทำให้เราเอง ก็ถือว่าเป็นบริการที่ประทับใจในวันแรกกับการล่องเรือเที่ยวของเรา เช้าแรกนะคะ เข้าสู่วันที่2ของการเที่ยว Cruise Trip ก็เดี๋ยววันนี้โปรแกรมก็คือเดี๋ยวเรือจะจอดเที่ยวท่าที่เมืองนัสซอบา ลมแรงมากตอนนี้เราอยู่ชั้น 14 ซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น แล้วก็โอ้ยโรงแรมนะคะโรงแรมตอนนี้เราอยู่บาฮามัส ออกมาเดินเล่นสำรวจเมืองค่ะ มีดอกเฟื่องฟ้าเหมือนบ้านเราด้วย ยืนรอรถบัสจะไปคาสิโนในเมืองนัสซอ บาฮามัส เราเพิ่งลงจากรถบัสคันสีม่วงนี้นะคะ นั่งรถเมล์จากตัวเมืองเพื่อที่จะมา Bahamas Casino มาทำอะไร มาดูกันเฉยๆ <laughs> มี Airstream ด้วย
Yeah, see, from South Florida, we can come over here all the time.
ตอนนี้เข้ามาในโรงแรม Bahamas Casino แล้วนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศ รอบๆ Thank you, thank you. <laughs> กำลังเดินกลับขึ้นเรือกันค่ะ เราจะขึ้น เรือที่เรานั่งมากัน โอเค thank you. ปาร์ตี้ชุดขาวค่ะ ก็คือถ้าใครมีชุดสีขาวมาด้วยก็ใส่ ถ้าใครไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะ วันที่ 3 แล้วค่ะสำหรับการล่องเรือเที่ยว เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันที่นี่ก็คือเกาะส่วนตัวของ MSC อันนี้ยืนถ่ายตรงระเบียงหลังห้องนะคะ ทางบริษัทเดินเรือ MSC เขาได้ทำการเช่าพื้นที่เกาะตรงนี้ เพื่อสร้างเป็นเกาะส่วนตัวของเขานะคะ ระยะเวลา 100 ปี เช่ามาจากประเทศ Bahamas ค่ะ นี่อยู่ที่ Ocean Cay แล้วนะคะ ลงมาอาบแดดกัน น้ำทะเลสวยมาก ดูดิ สีเขียวมรกตเลย อาคารที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือเป็นห้องพักสำหรับ พนักงานที่ทำงานบนเรือ MSC นะคะ สำหรับคืนที่ 3 ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงบริเวณ Lighthouse ค่ะ อันนี้วิวกลางคืนนะคะ เป็นวิวเกาะที่เราลงไป ว่ายน้ำกันเมื่อตอนกลางวัน มีฉายหนังให้ดูด้วยค่ะ เรื่องWonder Woman
I wish this will be over now, but I know I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You
I had to this They ain't worried about that kind of thing. They worried about getting money out of it.
เรา book ทัวร์ทั้งหมด 4 คืน 5 วัน ซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการล่องเรือของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ดีดีมากหนึ่งเลยก็คือคนบนเรือไม่เยอะ ปกติก็จะมีแค่ ปกติเรือลำนี้มันจุได้ประมาณ น่าจะถึง 4,000 คนแหละ แต่ว่าทริปนี้มีแค่ 900 คน พอมีแค่ 900 คน เราได้รับการบริการจาก staff ทุกคนบนเรือแบบ friendly มาก ๆ ซึ่งเท่าที่สัมผัสก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคนฟิลิปปินส์ คนอินโดนีเซียนะคะที่เจออยู่บนเรือ แต่ยังไม่เจอคนไทยที่ทำงานอยู่บนเรือนี้ ก็อยากเจอสักคนเนาะ คนไทยคนบ้านเดียวกัน เจ็ตสกีให้เช่าแต่ว่าลมแรงทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยงดการเช่าเจ็ตสกี งดการเช่าทุกชนิด เรือทุกชนิด ตรงนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่นะคะ ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อทัวร์มากับเรือก็คือสามารถกินฟรี ดื่มน้ำเปล่าฟรี แต่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็คือต้องซื้อแยกต่างหาก ตรงนี้ที่เห็นคนนั่งอยู่ก็จะเป็นบาร์สำหรับเครื่องดื่มใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ สวยงามเนี่ยเราเดินมาจากตรงโน้นแค่พูดลูกค้าเราเดินมาจากตรงโน้นนั่นคือเรือของเราสวยงามนะดูสิน้ำสีสวยมากอ่ะ เขียวมรกตใช่ไหม สวยมาก ตรงนี้เป็นบีชพักผ่อนสำหรับพนักงานที่ทำงานบนเรือเท่านั้นนะคะ เห็นฝั่งโน้นไหมคะ ฝั่งโน้นนี่ที่นิ้วชี้ ตรงนั้นน่ะจะเป็น ชายหาดสำหรับ yacht club ก็คือคนที่ yacht for yacht club ถึงจะเข้าไปใช้บริการที่นั่นได้ พวกเรา จองห้องพักธรรมดาก็เลยไม่สามารถ ไปยัง เกาะ ตรงนั้นได้ค่ะ ก็เลยได้แต่ยืนมอง จากฝั่งนี้ไป บริเวณตรงนี้ก็เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะคะ จบทริป ล่องเรือ ไปกับ MSC Cruise MSC Divina โอเค We see you the next trip เจอกันทริปหน้านะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนเนาะ โอเค Have a wonderful day for everyone. Bye bye. ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ